จับไว้นะ โอ้ดูหมอกดิ ชมวิว ที่นี่คือ O2 111 O2 111ค่ะ สวยมาก บรรยากาศดีมากเลย นี่เลย เดี๋ยวจะพา ให้ดูหน้าในห้องนะคะ จะเห็นวิวแบบนี้เลย นี่ จะเป็นห้องนี้เลยค่ะ บรรยากาศ อันนี้คือห้องนอน จะเห็นวิวรอบเลยค่ะ มีอ่างด้วย ยังด้านบนค่ะด้านบน แต่ยังไม่ถึง จุดวัดอุณหภูมินะคะ ถึงก่อนประมาณ10 นาทีค่ะ ขอช่องทางติดต่อหน่อย ได้ค่ะเดี๋ยวส่งไว้ให้นะคะ เดี๋ยวแท็กไว้ให้นะคะในคอมเมนต์ สวยมากห้องสวยมากๆเลยต้องมาไลฟ์เลยวันนี้ เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะคะ นี่นะคะเดี๋ยว จะให้ดูว่าห้องเป็นแบบประมาณนี้เลยสวยมาก ห้องน้ำก็สวยทุกคนแค่ห้องน้ำก็คือสวยมากแล้ว นี่ห้องน้ำ สะอาดกว้างขวางมาก แล้วก็เดินเข้ามาจะประมาณนี้เลยค่ะ ประมาณนี้ มีหนึ่งห้องนอนค่ะ หนึ่งห้องนอนจะเป็นวิวแบบ เขาเรียกกี่ แบบเห็นข้างหน้า180 องศาเนาะ180 องศาเลยค่ะ เนี่ยแล้วก็จะมีห้อง ทานข้าว ห้องทานข้าว เดินออกมานี่ เป็นห้องทานข้าว แล้วก็นั่งดูวิวได้เลย เป็นแบบประมาณนี้เลยค่ะแล้วเขาก็มีบาร์บอมให้ด้วย แล้วก็ห้องนอนจะยื่นออกไปแบบนี้เลย ชมวิวจากห้องนอนได้เลยค่ะตื่นเช้ามาก็คือเห็นหมอกเลยที่นี่ นี่ เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้นะคะ เดี๋ยวถ้าใครบอกว่าที่ไหนคอมเมนต์ได้เลยนะคะเดี๋ยวจะเม้นแท็กชื่อสถานที่ให้แต่ละคนเลยนะคะ จะได้แจ้งเตือน ถ้าใครสนใจพิมพ์ไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวไลฟ์เสร็จเดี๋ยวจะ แท็กไว้ให้นะคะ สวยมากคุ้มค่ามากค่ะ นี่ห้องนอน ประมาณนี้เลย ด้านบนจะเป็นผาหัวสิง นี่ ทุกคนเวียนหัวไหม นี่ค่ะ ได้เลยค่ะพิมพ์ไว้ได้เลยนะคะใครอยากได้พิกัดนะคะ ใครอยากได้พิกัดพิมพ์ไว้ได้เลยเดี๋ยวจะคอมเมนต์ให้ทีละคนเลยนะคะ นี่ค่ะวิว เดี๋ยวจะปักหมุดของที่พักให้ไว้นะคะ นี่แล้วก็จะเห็นวิวประมาณนี้เลยถนน อยู่ข้างหน้าแล้วก็ หมอก แบบนี้เลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวเขาเป็นคนมาพักเองเนาะเดี๋ยวจะแท็กที่จองไว้ให้นะคะแล้วให้ลูกเพจไปสอบถามกับที่พักเองได้เลยนะคะ ใครสนใจ พิมพ์สนใจได้เลยนะคะเดี๋ยวปักหมุดที่พักไว้ให้นะคะแต่ละท่านเลยค่ะ รถเก๋งขึ้นได้ไหมขึ้นได้เลยค่ะติดริมถนนเลยค่ะแล้วก็ขึ้นมานิดนึงไม่สูงมาก ขึ้นได้สบายเลยค่ะติดถนนหลักเลยค่ะ นี่ค่ะติดถนนหลักแบบนี้เลยทุกคน ติดถนนหลักแบบนี้เลย คืนนี้ไม่แน่ใจนะคะเดี๋ยวสอบถามกับที่พักให้นะคะ เธอค่ะสอบถามที่พักให้หน่อยค่ะ ว่ามีอ๋อ กำลังไลฟ์อยู่เลยถามให้ไม่ได้ทุกคนแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะคะใครสนใจพิมพ์สนใจไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวคอมเมนต์ให้ทีละคนเลยนะคะว่าที่ไหน ที่นี่ก็คือหรือว่าไป search เองได้เลยว่า O2 111ค่ะ O2 แล้วก็ตอง1ได้เลยนะคะ เหมือนอยู่บนสวรรค์เลยอะทุกคน เนี่ยดูหมอกสิ แล้วก็เห็นภูเขาแบบสวยมากนี่ บรรยากาศ เป็นส่วนตัวมากแล้วจากห้องนอนคือแบบชอบที่นี่เพราะว่าแบบวิวจากห้องนอนอะมันมองเห็นทั้งสองข้างเลย ทั้งสองข้างประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเข้าไปให้ดู ว่าสมมติว่าเรามาพักแล้วก็นอนที่นี่จะประมาณนี้เลย นี่ ทุกคนมันจึ้งมาก ใครสนใจพิมพ์สนใจไปได้เลยนะคะเดี๋ยวแท็กเพจจริงไว้ให้นะคะบางคนกลัวเพจปลอม บางคนกลัวเพจปลอมนะคะที่เราจองมาเป็นเพจไหนเดี๋ยวเราจะแท็กไว้ให้เลย สวยมาก นี่ซ้ายขวาก็คือจะมองเห็นหมดเลย นี่นะคะอ่ะถ้ามองไปทางซ้าย นี่ ถ้ามองไปทางซ้ายจะประมาณนี้นะคะ นี่ถ้าไปทางขวา จากห้องนอนนะคะ ใครสนใจพิมพ์สนใจไปได้เลยนะคะเดี๋ยวแท็กเพจจริงไว้ให้นะคะเดี๋ยวแท็กเพจจริงไว้ให้นะคะ นี่ โอเค โอเคค่ะทั้ง50ท่านนะคะถ้าใครสนใจพิมพ์สนใจได้เลยเดี๋ยวทยอยแท็กเพจจริงให้นะคะที่จองมานะคะ ทุกคนจะได้ไม่โดนมิจฉาชีพหลอกนะคะโอเคยังไง52ท่านนะคะที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะใครสนใจพิมพ์สนใจได้เลยเดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะไปตอบให้นะคะว่าที่ไหนนะคะโอเคนี่จะให้ดูวิวอีกนิดนึงอีก1 นาทีนะคะใครสนใจพิมพ์สนใจไปได้เลยค่ะ สวยมากเห็นไหมทุกคนอันนี้จะเป็นห้องหนึ่ง และที่เพจพักนะคะจะเป็นห้องสองนะคะ จะเป็นห้องสอง ที่นี่เขาจะมีแค่ประมาณ3ห้องเองนะคะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูอีกห้องหนึ่ง ห้องสาม ลูกค้ายังไม่น่าจะมา วันนี้น่าจะเต็มหรือเปล่าไม่แน่ใจเลยอะค่ะทุกคน นี่ค่ะ ที่แอดมินพักนะคะจะเป็นห้องสองแล้วก็ริมสุดจะเป็นห้องหนึ่งนะคะถ้าทุกคนอยากพักก็บอกเขาได้เลยถ้าขวาสุดจะเป็นห้องหนึ่ง จะมีแค่3ประมาณ3ห้องนะคะใครสนใจพิมพ์สนใจไปได้เลยถามว่ารถเก๋งมาได้ไหมมาได้เลยนี่นะคะติดถนนหลัก ติดถนนหลักแบบนี้เลยแล้วก็ขึ้นมานิดเดียวนี่นะคะทางขึ้น จุ๊บขึ้นมานะคะ นิดเดียวไม่เยอะทางไม่โหด ถ้าขึ้นมาตรงถนนหลักได้อะค่ะ ทุกคนก็ขึ้นมาตรงนี้ได้เลยไม่น่ากลัว หมอกกำลังแบบปังมากทุกคน โอเคค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวแอดมินจะไปตอบให้นะคะใครสนใจพิมพ์สนใจแล้วก็เดี๋ยวจะแท็กเพจของที่พักไปให้นะคะ โอเคค่ะขอบคุณมากๆนะคะบ๊ายบายค่ะ